สวัสดีครับ Autoinfo Online นะครับตอนนี้เราทราบมาว่าค่ายรถ Changan หนึ่งในยักษ์ใหญ่ของค่ายรถสัญชาติจีนเนี่ยเขานำรถที่กำลังจะทำตลาดในบ้านเรามาวิ่งทดสอบในประเทศไทยแล้วนะครับใช่ครับนี่คือ Deepal S7 นะครับแล้วก็ Deepal SL03 นะครับ สำหรับค่ายรถ Changan นะครับเชื่อว่าหลายคนน่าจะคุ้นหูกันมาแล้วหลังจากที่ได้ยินข่าวคราวจากค่ายรถสัญชาติจีนที่เตรียมจะมาทำตลาดในประเทศไทยนะครับผมส่วน Deepal เนี่ยเป็นแบรนด์ย่อยของเขาหรือว่าอยู่ในเครือของ Changan นั่นแหละครับผมโดย Deepal เนี่ยจะเป็นรถที่เน้นความทันสมัย และก็โฉบเฉี่ยวโดยเฉพาะสไตล์รถยนต์ไฟฟ้านะครับและนี่แหละครับคือ Deepal 2 รุ่นที่จะเตรียมมาประเดิมทำตลาดในประเทศไทยและเปิดตัวเร็วๆนี้นะครับผม สำหรับค่ายรถ Changan นะครับเขาก็มีการเตรียมพร้อมและเตรียมตัวจะมาทำตลาดในประเทศไทยอย่างมีความตั้งใจมากๆนะครับโดยหลายเดือนก่อนหน้าเนี่ยเขามีการเซ็นสัญญาผู้จัดจำหน่ายอย่างเป็นทางการโดยการไปเซ็นสัญญาแล้วก็เยี่ยมชมศูนย์ R&D ของเขาถึงประเทศจีนนะครับแล้วก็เซ็นสัญญากันเรียบร้อยนอกจากนี้เมื่อไม่กี่วันก่อนนะครับเขาก็มีการวางศิลาฤกษ์โรงงานที่จะเป็นโรงงานผลิตรถยนต์ของ Changan นะครับเตรียมที่จะเป็นศูนย์การผลิตรถยนต์พวงมาลัยขวา เรากลับมาที่ crossover คันเก่งของเราก่อนนะครับนั่นคือ Deepal S7 นะครับผมสเปคเบื้องต้นของประเทศจีนนะครับทาง Deepal S7 เนี่ยเขาจะมีสเปคด้วยกัน 2 รุ่นย่อยนะครับผมคือรุ่นแรกเนี่ยจะมีระยะทำการของแบตเตอรี่สูงสุดที่ 580 กิโลเมตรนะครับส่วนที่อีกรุ่นหนึ่งเขาจะมีระยะทำการสูงสุดที่ 620 กิโลเมตรพละกำลังของเขาจะอยู่ที่ประมาณ 200 กว่าแรงม้าเท่านั้นนะครับผมแล้วก็เป็นการขับเคลื่อน 2 ล้อหลังเท่านั้นส่วนสเปคไทยจะเป็นยังไงอย่างที่ว่านะครับอีกไม่นานจะได้เจอกันแน่นอนครับ ครับลักษณะการทำตลาดของ Changan นะครับเขาจะใช้ Deepal ด้วยกัน 2 รุ่นนะครับนั่นคือ S7 ที่เราเห็นไปแล้วเป็นตัวถัง crossover แล้วเขาก็จะมีคู่หูของเขาอีกนั่นคือตัวถังสไตล์ซีดานขนาดใหญ่นะครับผมมีขนาดใกล้เคียงกับรถยนต์สไตล์ D segment ด้วยซ้ำนะอาจจะเล็กกว่าเล็กน้อยแต่ว่าใหญ่กว่า C segment ครับนั่นก็เป็นรถยนต์ไฟฟ้า 2 รุ่นนะครับของทาง Changan ภายใต้แบรนด์ Deepal นะครับนั่นคือรุ่น S7 และ SL03 กำหนดเปิดตัวของเขาแน่นอนครับอยู่ในช่วงสิ้นเดือนนี้ในงาน Thailand International Motor Expo 2023 และนี่คือค่ายรถสัญชาติจีนที่น่าสนใจมากๆ Changan Touch the Future